สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาทำโต๊ะบาร์นะครับ อยู่บนดาดฟ้านะครับผม ยื่นออกมาจากราวกันตกนะครับ เพื่อสิได้มานั่งกินกาแฟก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อยู่ดาดฟ้า นี่ครับผมก็เชื่อมประกอบเรียบร้อยนะครับผม เอาจากเศษเหล็ก เศษเหล็กเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ อันนี้ก็มันเหลือนะครับผม ไม้พื้นเชื้อรานะครับ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับผม ความยาว แล้วเราก็มาเชื่อมที่เหลือนะครับ เหลืออยู่จุดหนึ่งผมยังบ่ได้เชื่อมนะครับ แต้มเอาแต้มเอานะครับผม ลากยาวบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันทะลุ แต้มแต้มแต้ม เฮ็ดยื่นออกไปนะครับผม ยื่นออกไปส่ำแผ่นไม้พื้นเชื้อรานะครับ แผ่นไม้พื้นเชื้อราก็ยี่สิบเซนนะครับ หนา สองจุดห้า เซนครับ เชื่อมแล้วเราก็มาเกลี่ยแต่งนะครับผม เกลี่ยแต่งให้มันเรียบร้อย นี่ครับ เชื่อมอุดทุกรูเลยครับผม บ่มีรูบ่ให้น้ำเข้าเลยนะครับ นี่ครับ เชื่อมปิดรูหมดนะครับ แล้วก็แผ่นมาใส่ลองเบิ่งครับ เนี่ยมันยื่นออกไปยี่สิบเซนนะครับ เต็มแผ่นเลยครับ นี่ครับผม ลูกสาวก็มาตากผ้าครับ ข้างบนก็เป็นที่ตากผ้านำนะครับ ตากผ้าแห้งดีดีครับ ได้แดดเต็ม ได้ลมได้แดดดีครับ ข้างบน ครับผม หลังจากนั้นก็มาทาสีครับ ทาสี สีดำ สีนี่ก็สีแห้งเร็วครับผม สีฮีโร่นะครับ สีแห้งเร็วอยู่ครับผม ทาแป๊บเดียวก็ได้ขึ้นงานนะครับ แต่ว่าสีนี้สีน้ำตาลนี่ ตัวนี้บ่แม่นสีแห้งเร็วนะครับ แห้งช้ามากครับ แล้วก็ทาทาทาสีน้ำตาล สีนี้ทาเหล็กทาไม้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ทาในแห้งอยู่ครับ ผมทาทางล่างก่อน แล้วก็เอาไปใส่เลยนะครับผม ใส่แล้วเราก็ยิงสกรูเลยครับ ยิงน็อตยิงสกรูยึดเลยครับผม ยึดประมาณหกจุดครับ หัวท้ายกลางครับ มันมีรูเก่านะครับผม รูเก่ามันเป็นรู เราก็เอาซิลิโคนมาอุดนะครับ อุดทั้งรูเก่ารูใหม่นะครับ อุดให้มันเรียบร้อยให้มันเรียบๆเนียนๆนะครับผม แล้วก็ปาดปาดปาดให้มันเรียบครับ เรียบร้อยเราก็ทาสีทับเลยนะครับ ทาสีน้ำตาลสีตัวนี้สีแห้งซ่านะครับผม ทิ้งไว้พุ่นแล้วครับข้ามวันหมดแล้วครับจั่งแห้งให้ ทาก็ทาเรียบร้อยแล้วครับผม เบิ่งทางหลังก็ทาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ บรรยากาศก็ใช้ได้นะครับผม บรรยากาศ มีควายเบิ่งครับ ครับผม ทำท่าทำท่าจิบกาแฟครับผม ทำท่าชมวิวจิบกาแฟไปนะครับผม ชมบรรยากาศก็เข้าท่าเด้ล่ะครับ นี่ครับทำท่าเฮ็ดนะครับทำท่าเฮ็ดคือจั่งกินกาแฟนะครับผม ครับก็มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ที่ให้ผมมาเฮ็ดที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ห้อยขานะครับผม ผมก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับผม ขอบคุณรับชมติดตามชมครับผม